ตอนนี้เราไปวัด ธรรมมิกราช
งงเลย จับข้าวเปลือก
พระราชโอรสของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง พระเจ้าสายน้ำผึ้งสร้างวัด พระพนัญเชิง 26 ปีก่อนกรุงศรีอยุธยานะเพราะฉะนั้นในยุคเดียวกันเลย มี คติความเชื่อที่เหมือนกันคือสร้างพระองค์ใหญ่ สร้างพระองค์ใหญ่วัดพนัญเชิงก็สร้างพระองค์ใหญ่ วัดธรรมมิกราชก็สร้างพระองค์ใหญ่เวลานี้เนี่ยมีเศียรพระที่ทำด้วยบรอนซ์เนี่ย มีเศียรองค์จริงมาอยู่ใน museum แล้วนะ อันนี้คือ เขาเรียกว่าจำลอง ตอนนี้เราจะเข้าทำพระธรรมมิกราชพระธรรมมิกราชเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออก มีวิหารพระนอนซึ่งสร้างในสมัย พระบรมไตรโลกนาถ สร้างโดย พระราชินีองค์หนึ่ง ซึ่งบนบานว่า ถ้า ลูกสาวป่วยหนักถ้าหายจะสร้างวิหารก็เลยสร้างวิหารพระนอนเพราะฉะนั้นพระนอนเนี่ย จากสมัย เริ่มสมัยอยุธยาแล้วไม่ใช่วัดตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยคือสร้างก่อนอยุธยาจะเป็นราชธานีเรากำลังถึงนะครับ มีลายพระศกตรงหน้าผากเป็นขีดเขาเรียกลายพระศก นะ แล้วก็ขมวดพระเกศาเล็กมาก ขมวดพระเกศาเล็กมาก เหมือนหนามขนุน แล้วก็มี พระเกตุมาลาเล็กๆนะพระรัศมี ไม่สูง อันนี้คือไม่มีพระรัศมีแล้ว เกตุมาลาคือตรงเนี้ย เกตุมาลา ส่วน ที่เป็นเปลวขึ้นไปเขาเรียกพระรัศมี นะพระรัศมี มีพระพุทธองค์เพียงองค์เดียว ที่หลังจาก องค์พระเกศาแล้วเนี่ย พระเกศาก็ขมวด ทักขิณาวัตรหรือทักษิณาวัตรวนขวาตามเข็มนาฬิกา แล้วจากนั้นมาไม่เคยแตะต้องอีกเลย ก็มีพระองค์แค่พระองค์เดียวนะฮะ ไปเราไปด้านหลัง
นี่มัน original หรือเปล่าไม่ เพราะว่ามัน original หน่อย
เมื่อไหร่มีไก่ก็แสดงว่ามีพระรูปของพระนเรศวร ถวายไก่กัน ตรงนี้ interesante มาก เราลองดูว่า นี่คืออะไร พระพุทธรูปแต่ทำไมไปแปะอยู่กับอย่างนั้นน่ะ
เหมือนสมัย
ไม่ใช่ พระพุทธรูปองค์นี้ถูกสร้างอยู่ในเจดีย์ ใครเคยไปวัดพระธาตุลำปางหลวงบ้าง
อืม
มีกู่คำใช่ไหม
อืม
ซึ่งในนั้นมีพระพุทธรูป
อืม
นั่นแหละคือเจดีย์พระเกศแก้วมณีพระเกศแก้วจุฬามณี แทนที่จะ ใส่แค่ พระเกศาหรือว่าพระทนหรือว่าพระเขี้ยวแก้วมันดูกระไรอยู่ก็สร้างเป็นพระพุทธรูปซะ นั่นคือที่อยู่ของพระพุทธเจ้าที่เราสามารถกราบไหว้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย คือเจดีย์ จุฬามณี มองจากภายนอกเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ข้างใน เจดีย์จุฬามณี ซึ่งในกรุงเทพน่าจะเป็นวัด อรุณไม่ทราบ มีเจดีย์จุฬามณี
อ๋อปั้นไว้แค่นี้เลย
คือมีคือ cerrado แต่ว่าอาจจะมีประตูเห็นน่ะที่เคยไปวัด
อ๋อ
ลำปางหลวงไหม วิหารพระธาตุลำปางหลวงอ่ะ
ที่มีพระอยู่ข้างใน
ถูกต้องนั่นคือเจดีย์
วิหารแล้วก็มีเจดีย์อยู่ข้างใน
ถูกต้อง เห็นพระอยู่ข้างในเมื่อก่อนผมว่าเอ๊ะทำไมทำแบบนี้วะ คือเจดีย์จุฬามณีไง
พี่แล้วมันจะเป็นแบบเอกลักษณ์มันเซียมเปร่เลยไหมถ้าเจดีย์จุฬามณีจะต้องมีองค์มีพระพุทธรูปอยู่ข้างใน
ไม่ คือเป็นคติความเชื่อว่าเอาสร้างเจดีย์จุฬามณีในบนโลกไง
อืม
แต่จริงเจดีย์จุฬามณีเนี่ยอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะฉะนั้นเราสร้างวัดเนี่ยมีเจดีย์ถ้ายิ่งมีเจดีย์อยู่ในโบสถ์เนี่ยหรืออยู่ในวิหารเนี่ยแล้วก็สร้าง พระอินทร์หรือว่า พระอินทร์น่ะคือคอยโปรเทคอยู่นั่นน่ะ เจดีย์จุฬามณี
เห็นแล้วนั่นคือเจดีย์จุฬามณี
เมื่อเราเห็นเจดีย์อยู่ในโบสถ์วิหารเนี่ยเจดีย์จุฬามณี
อ่า หรือเช่นว่ามี
พระพุทธรูปอยู่ข้างใน
องค์พระด้วยพระพุทธรูปอยู่ข้างในก็เป็นเจดีย์จุฬามณี
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราจะกราบไหว้พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะฉะนั้นเราสร้างวัดเนี่ย ก็มีเจดีย์จุฬามณีคือเป็นตัวแทน ของพระพุทธเจ้า ซึ่งยังอยู่แต่จริงๆแล้วอยู่แค่พระเกศพระเกศากับ เชื้อพระเขี้ยวแก้วเท่านั้นเอง
ไม่เหมือนกับภูเขาทองที่มีเจดีย์อีกองค์ที่ซ้อนข้าง
อย่างนี้
อ่า
ใน
ไม่
เวลาขึ้นไปจนถึงสุด
ใช่ อ๋อคือนั่นคือเก็บพระบรมสารีริกธาตุ
ก็คือไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน ไม่ใช่คติเดียวกัน
ผมเคยเห็นที่วัดพระสิงห์ก็ที่เชียงใหม่ก็มีคล้ายๆเป็นเจดีย์มีวิหารใช่ไหมครับแล้วก็มีเจดีย์แล้วเจดีย์
ที่สร้างเจดีย์ พร้อมด้วยล้อมรอบด้วยสิงห์ อยู่นอกเมืองก็คือวัดมเหยง วัดมเหยงเนี่ยสร้างมานานแล้ว แต่เจ้าสามพระยามาบูรณะซ่อมแซม จัดการใส่สิงห์เพราะว่าท่านเอาพระองค์เอาสิงห์มาจาก เมืองพระนคร นะฮะท่านเอามาจากเมืองพระนคร
ใครเอามานะครับฟังไม่ทัน
พระเจ้าสามพระยา
พระเจ้าสามพระยาโอเคครับขอบคุณครับ
เจ้าสามพระยา นั้น จริงๆสิงห์ล้อมเนี่ย ในยุคทวาก็มี ทวารวดีก็มีใครเคยไปสีเทพบ้าง ที่
ไม่เคยไปครับ
สีเทพก็มีสิงห์ตัวเล็กๆแต่ถ้าเป็น ลังกาวง ถ้าเป็นพุทธสายลังกาเนี่ยจะเป็นช้าง คือ ระยะหลังเนี่ยลังกาลัทธิลังกาวงเข้ามา แล้วสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ลังกาไม่มีพระที่แบบว่าจะสามารถบวชได้ ลังกาก็เลยส่งทูตสมณทูต มาขอ พระบ้านเราไป มาเข้าเฝ้าพระ สังฆราชที่วัดมหาธาตุนี่แหละ เขียนบรรยายหมดเลยวัดมหาธาตุยิ่งใหญ่อลังการมาก ไทยเราก็ส่ง ระดับ เจ้าคณะไม่ใช่เจ้าคณะสิ ระดับ คณะเขาเรียกอะไรอ่ะ พระราชาคณะแบบระดับนั้นอ่ะ2 องค์แล้วก็มีพระตามไปด้วย12 รูป ไปทำการบวชให้ชาวลังกาหลังจากนั้นก็คือเป็นต้น สยามวงศ์สมัยพระบรมไตรสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
พี่ต้อยคะเจดีย์สิงห์นี้มีมาตั้งแต่สมัยเริ่มแรกเลยเหรอคะ
ฮะ ตั้งแต่เริ่มแรกค่ะเป็นวัดเดียวที่มี
ตั้งแต่
ใช่ใช่
ตั้งแต่ธรรมิกราชสร้างเลย
ใช่ วัดนี้เดิมชื่อวัดมุขลาช แต่ตอนหลังมาเปลี่ยนให้พ้องกับคนสร้าง พระยาธรรมิกราช
ชื่อเป็นเขมร ชื่อเป็นขอม
ที่สุดไปดูพระนอน ก็คือ พระราชินีในสมัยพระบรมไตรโลกนาถเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าลูกสาวนี่ประชวรหนัก ก็เลยบนว่าถ้าเกิดหายเนี่ยจะสร้างวิหารก็เลยสร้างวิหารพระนอน แล้วเนี่ยคนอยุธยาเขาจะรู้ว่า น้ำมนต์ของวิหารพระนอนนี่ศักดิ์สิทธิ์มากคนถึงมาเอากัน นะถึงมาเอา
เมื่อกี้พี่ต้อยพูดถึงไอ้มันเป็นยาวที่ เขาเลย
สมัย ใช่สมัย ทวารเนี่ยยุคทวารวดีเนี่ยระหว่างอิฐจะไม่มีปูน ใช้ยางไม้เพราะฉะนั้นมันจะเนียนมากแต่ตอนหลังเนี่ย สิ่งปลูกสร้างที่เรามาเรสตอราแล้วเนี่ยมันจะมองไม่เห็นอย่างนั้นแล้วน่าเสียดายจริงๆเขาควรจะใช้เทคนิคเก่า
อืม
เขาเรียกว่าก่ออิฐไม่ถือปูน ก่ออิฐไม่ถือปูนเคยได้ยินใช่ไหม
นั่นคือสมัย
สมัยสัก
แต่ สมัยอยุธยานี่เป็นปูน
ปูนใช่
ปูนปูปิยะแล้วใช่ไหมเป็นปูนแล้วนะ
ใช่ ใช่ คือมีปูนระหว่างเป็นตัวเชื่อมแล้ว
คือมาสมัยนี้
ใช่
ตั้งแต่สุโขทัยก็มีแล้วใช่ไหม
รัชกาลที่ 5เสด็จอยุธยา มาทำพิธี ไหว้บรรพบุรุษเพราะว่าพระองค์ อยู่ในสิริราชสมบัติยาวกว่าพระเจ้าอยู่หัว ทุกพระองค์ใช่ไหม องค์ที่ยาวที่สุดในสมัยนั้นก็คือพระบรมไตรโลกนาถ น่าจะ38 ปีถ้าผมจำไม่ผิด ทีนี้ในหลวงเรา40 ปีก็เลยมาทำพิธีที่นี่ใช่ไหมที่ คนที่ตามเสด็จเนี่ย เป็นภรรยาของ พระเพชรพิชัยเนี่ยพระเพชรพิชัยไม่รู้กี่รุ่นแล้วเนี่ย ก็เกิดศรัทธา ก็ทำการบูรณะขึ้นมาและขอให้เป็น เขาเรียกว่าวัดหลวง ยังไม่ทันจะที่ รัชกาลที่ 5จะอนุญาต ก็สวรรคตก่อน เนี่ย พูดง่ายๆว่ามีการบูรณะซ่อมแซมในหลายรัชกาลมากวัดนี้นะครับ อย่าง เนี่ยดูก็รู้ว่ามีการบูรณะซ่อมแซม ใช่คือจริงๆวัดนี้ ก่อนอยุธยาเป็นเมืองหลวง อยู่ยุคเดียวกัน แต่ว่ามัน อยู่ที่ไหนเนี่ยมันมีการบูรณะ